สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดรับข้ามประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าบอร์ดบริหาร อี ออส กรุ๊ป ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะดึงตัวเมสันกรีนวูดกลับมาเล่นที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งและหากกลุ่มทุนอีออสสามารถดึงเมสันกรีนวูดกลับมาเล่นที่สโมสรแมนยูได้อีกครั้งเนี่ยทางสโมสรแมนยูก็มีแผนที่จะมอบเสื้อเบอร์เก้าให้กับเมสันกรีนวูดเพราะว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ทางแมนยูนั้นก็ไม่ได้มีแผนที่จะขยายสัญญาอองโตนี่มาซิยาออกไปทำให้เสื้อหมายเลขเก้านี้ยังว่างอยู่นะครับสื่อเบื้องต้นยังได้อธิบายเพิ่มเติมอีกนะครับว่าหากเมสันกรีนวูดกลับมาเล่นที่สโมสรแมนยูอีกครั้งเนี่ยอาจจะมีการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปซึ่งอาจจะส่งผลต่อการทำงานภายในองค์กรในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากเดอะมิลเลอร์นะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็นภาพของ bruno เฟอร์นันเดสที่ได้เดินกระโผกกระเพกหลังจากจบเกม เอฟ เอ ที่แมนยูนั้นเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์และทางด้านกุนซือ eriktenhak นั้นก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าเดิมทีเนี่ย bruno ได้รับอาการบาดเจ็บตั้งแต่เขาเล่นเกมกับฟูลแลมแล้วแต่ทว่าก่อนที่จะมาเตะบอลถ้วย เอฟ เอ เนี่ยทางทีมงานของเรานั้นก็ได้มีการเช็คอาการบาดเจ็บของนักเตะทุกคนรวมถึงเช็คความฟิตทุกอย่างซึ่งทาง bruno นั้นก็ได้ผ่านความฟิตเหล่านั้นออกมาทำให้ bruno นั้นมีโอกาสได้ลงเล่นกับแมนยูในบอลถ้วย เอฟ เอ กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในที่สุดแต่สุดท้ายเรื่องที่ไม่น่าคาดฝันก็เกิดขึ้นหลังจบเกม เอฟ เอ ครับกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทาง bruno เฟร์นันเดสนั้นได้มีอาการบาดเจ็บซึ่งตอนนี้ก็กำลังรอทีมแพทย์ตรวจสอบอย่างละเอียดและก็รอทางสโมสรได้ประกาศอีกทีว่าอาการของเขานั้นจะเจ็บมากน้อยเพียงใดนะครับอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของ eriktenhak ที่ได้ออกมากล่าวถึง bruno เฟอร์นันเดสนะครับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บอ่ะก็ต้องรอประกาศจากสโมสรนะครับว่า bruno เฟอร์นันเดสเนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บรุนแรงมากน้อยเพียงใดนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของดอปลอสันนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูไม่พอใจที่ทางสโมสรฟูแล่มเนี่ยได้โพสต์คลิปวิดีโอคลิปหนึ่งลง TikTok ซึ่งคลิปวิดีโอนั้นเนี่ยเป็นคลิปวิดีโอที่ bruno เฟร์นันเดสนะครับได้ยิงยิงไปแล้วเขามีอาการบาดเจ็บนะครับซึ่งตามคลิปที่ผมเอาลงเลยและหลังจากที่ bruno เฟร์นันเดสนะครับยิงไปแล้วแล้วเขามีอาการบาดเจ็บเนี่ยทางทางทีมงานแมนยูเนี่ยก็ได้เปลี่ยนตัวเขาออกใช่ไหมฮะและต่อมาทาง bruno เนี่ยก็ได้มาแข่งในบอลถ้วย เอฟ เอ กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งเมื่อแข่งจบเนี่ยทาง bruno ก็มีอาการบาดเจ็บตรงเดิมตรงที่เขาเคยเจ็บกับฟูแล่มมานั่นแหละครับเหมือนที่ผมกล่าวมาข้างต้นนั่นแหละครับที่ว่า bruno เดินกระเพกกระเพกออกมานะครับและทางสโมสรแมนยูนั้นก็มองว่าสโมสรฟูแล่มเมินเฉยต่อความทุ่มเทของนักเตะของพวกเขาและเกรงว่าคลิปคลิปนี้นะครับอาจจะส่งผลต่อผลงานในสนามของ bruno ในซีซั่นนี้อีกด้วยนะครับเฮ้ยไม่รู้จะว่ายังไงนะครับเพราะว่า การล้อเลียนกันในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันก็เป็นสีสันของฟุตบอลไปแล้วอ่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า bruno จะเจ็บมากน้อยเพียงใดนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของสปอร์ตโจนะครับที่ออกมารายงานว่าเหตุผลที่แมนยูฟอร์มตกต่ำอย่างมากในฤดูกาลนี้บางทีก็อาจจะเป็นเพราะอาการบาดเจ็บของเหล่าบรรดานักเตะตัวหลักของทีมก็เป็นไปได้โดยนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาจนถึงตอนนี้นะครับเหล่าบรรดานักเตะตัวหลักของ eriktenhak นั้นก็มีเพียงแค่สี่คนเท่านั้นซึ่งสี่คนที่ว่านี้ก็คือ bruno garnacho โอนาน่าและก็ดาโลที่มีโอกาสลงช่วยแมนยูมากที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็เข้าโรงพยาบาลไปแล้วตามพี่หมากไปแล้วแล้วก็ไทเดอร์มาเลเซียเนี่ยก็ไม่เห็นหน้าเลยในซีซั่นนี้นะครับอ่ะก็ต้องมารอลุ้นช่วยกันนะครับว่าเทนฮากจะสามารถแก้สถานการณ์ปัญหาอาการบาดเจ็บของเหล่านักเตะแมนยูอย่างไรซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยก็เริ่มจะทวีคูณมากขึ้นทุกทีแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็เป็น Official จากพรีเมียร์ลีกนะครับที่ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าลาสมุนเฮลุนนะครับได้รับการเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์ของพรีเมียร์ลีกด้วยผลงานลงเล่นไปสี่นัดยิงไปแล้วห้าประตูทำหนึ่งแอสซิสต์ตลอดเดือนกุมภาพันธ์และทางด้าน eriktenhak นะครับก็ได้รับเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์เช่นกันด้วยผลงานการคุมทีมทั้งหมดห้านัดแบ่งเป็นชนะสี่นัดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดตลอดเดือนกุมภาพันธ์นะครับอ่ะก็ขอแสดงความดีใจกับพ่อฮาร์กแล้วก็ลูกรักคนใหม่ของพ่อฮาร์กด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของแคลซิโอเมอร์คาโตนะครับที่ออกมารายงานว่าในขณะนี้นะครับมีความเสียใจครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายแมนยูแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายอัมราบัตซึ่งคาดว่านะครับทางอาราบัตกับแมนยูเนี่ยจะแยกทางในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะว่าทางสโมสรแมนยูก็ไม่มีแผนที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับอาราบัตเนื่องจากว่าอัมราบัตไม่สามารถสร้างผลงานได้น่าประทับใจที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยทางสโมสรแมนยูนั้นก็มีแผนจะเลือกใช้งานคอบบี้เมนูเป็นตัวหลักในซีซั่นหน้านี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้สโมสรแมนยูไม่เลือกเซ็นสัญญาถาวรกับอัมราบัตนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของบิลสื่อเยอรมันนะครับที่เรามารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นสนใจที่จะคว้ามือประตูจากอาแจกอย่างดิอันรามาสโดยหวังว่าอยากจะเอามาทดแทนตำแหน่งของบายินเดียหากบายินเดียเลือกที่จะย้ายไปอยู่กับกาลาตาสลายในช่วงซัมเมอร์นี้แบบยืมตัวนะครับโดยประวัติของรามาสนะครับเขาก็ย้ายจากแฟรงก์เฟิร์ตมาอยู่กับอาแจกในซีซั่นที่แล้วและยังสามารถสร้างผลงานที่โดดเด่นกับอาแจกได้อีกด้วยซึ่งผลงานของเขาเนี่ยก็ไปเตะตาสโมสรยักษ์ใหญ่จากเยอรมันอย่างบาเยิร์นมิวนิกที่ทางบาเยิร์นมิวนิกนั้นก็อยากจะได้มือประตูรายนี้ไปร่วมทีมเช่นกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับรามาสกับอาแจกเนี่ยยังเหลือสัญญากันจนถึงปี สองพั พันยี่สิบแปด ถ้าเกิดว่าสโมสรแมนยูและสโมสรบาเยิร์นอยากจะเซ็นสัญญากับรามาสจริงๆ สองสโมสรนี้นะครับก็อาจจะเสียค่าฉีกสัญญามหาศาลก็เป็นไปได้ เพราะดูเหมือนว่าทางสโมสรอาแจกนะครับก็อยากจะสร้างกำไรกับมือประตูรายนี้อยู่เช่นกันนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของสปอร์ตบิลสื่อเยอรมันนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรดอร์ทมุนด์ต้องการขายดอนเยลมาเลนออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อนำเงินไประดมทุนในการซื้อนักเตะคนใหม่เข้ามาสู่ทีมโดยว่ากันว่าสโมสรดอร์ทมุนด์เนี่ยอาจจะตั้งราคาค่าตัวของดอนเยลมาเลนอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งผลงานของดอนเยลมาเลนนะครับก็ยิงไปแล้ว สิบสอง ประตูกับ สาม แอสซิสต์จากการลงเล่นไป สามสิบ นัดให้กับสโมสรดอร์ทมุนด์นะครับอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามีสองสโมสรที่สนใจดอนเยลมาเลนนั่นก็คือสโมสรลิเวอร์พูลและก็สโมสรแมนยูไนเต็ดแต่ทว่านะครับในตอนนี้ทางดอนเยลมาเลนนั้นได้ย้ายเอเจนซี่มาบริษัทเดียวกับที่เขาดูแลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วและสื่อเบื้องต้นเนี่ยก็อธิบายเพิ่มเติมว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดต่อไปหาดอนเยลมาเลนในตอนนี้ดอนเยลมาเลนนะครับก็อาจจะย้ายมาเล่นที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าย้ายไปเล่นสโมสรลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับแม้ถึงกับย้ายเอเจนซี่มาเป็นบริษัทเดียวกันกับที่ดูแลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับอันนี้ไม่เรียกว่าอ่อยก็ไม่รู้จะว่ายังไงเลยนะครับผมรีบไปดีลมาเลยแล้วกันนะ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจไปเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกดังนั้นนะครับผมอยากให้พวกเราเราสาวกปีศาจแดงทุกท่านร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ทีมปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือเราสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ